วันนี้นะครับคุณแจนฮะ
อะไรฮะ
วันนี้เนี่ยเราเหมาจากโรงงานมาเลย
โอ้โห
โรงงานอะไรคุณแจนฮะ
โรงงานคิดอย่างขาย
ที่ในขายออกมาใหม่ล่าสุดเลยเป็นสินค้า
เออ ครับผม
Limited Edition ทั้งหมดเลยและ Ultraman อาร์คเพิ่งจบไปด้วย
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับแล้วก็ soft ต่างๆมากมายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลยดีกว่าว่า soft แต่ละอันนั้นมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากเจ้า2กล่องนี้เลยคุณแจนฮะ
อะยังไงฮะ
Ultraman อาร์คอีกตัวหนึ่งคืออุลตร้าแมนซีโร่
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับ2ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาอย่างแน่นอน
เออครับผม
นะครับก่อนที่จะไปบอกราคานะครับขอดูรายละเอียดในกล่องนี้กันหน่อยดีกว่า
อ่ะดูของคุณนัวก่อนแล้วกัน
นะครับดูของผมก่อนนะครับ
เออ
ผมมืออาชีพนะครับการรีวิวต่างๆนาเนี่ยเขาเรียกว่า 4OFUN มืออาชีพและนี่คือผมแกะกล่องออกมา
ครับผม เออ
สวยงามแน่นอนครับแล้วก็รูปร่างของเล่นด้านไหนปุ๊บเปิดมาอย่างนี้เลย
ใช่ฮะ เออ
หลายคนเฮ้ยนึกว่าแกะมาแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับเปิดมาเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย
โอ้โห
และนี่คือ Ultraman อาร์คครับ
อ่าครับ
Ultraman อาร์คตัวนี้เขาบอกว่ามันมีลูกเล่นเสียงแต่ว่าจากที่ผมสัมผัสเนี่ย
ใช่ฮะ เออยังไง
อันนี้คือ action figure
ใช่ครับ
นะครับผมบอกตามตรงเลยว่าขยับได้เยอะมากๆ
ครับผม
ปุ๊บขยับได้ขยับได้เอาผมจะขยับให้เป็นรูปทรงแล้วกัน
โอ้โห อ่าครับผม
ว่ามันจะขยับได้ขนาดไหน
เออโอ้โหเยอะมากอ่ะ
เนี่ยทุกคน ขยับได้เยอะจริงๆ
แบบรูปร่างแบบไหนก็ได้นี่โหสุดยอดจริง
สุดยอดมากๆแอคท่านู้นแอคท่านี้
เออ ครับผม
นะครับอ่านในนี้ได้ข่าวว่ามันจะมีลูกศรแบบนี้
ครับผม
ลูกศรแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเอาออกมา
อ่า
อันนี้คือเขาเรียกว่าปลดผนึกเสียงออกมา
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งเสียงของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยได้ข่าวว่ามีเสียงเยอะมาก
ครับผม มีด้วยกันอยู่40เสียงอะคุณมอส
40 เสียงด้วยกันคลิปนี้เนี่ยอาจจะไล่ไม่หมด
เออ เออครับผม
เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน
เออ
ให้ทุกคนไปสัมผัสเอาเองแล้วกันแต่ผมขอกดคร่าวๆดูก่อนนะครับ
ครับผม ครับ อืม อืม
โอ้โห อันนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะ
เออ
ยังไม่ซ้ำเลยนะ
40อะ
40 เสียงทุกคนฮะ40 เสียง กดมันมือเลย แล้วเครื่องไม่รวนด้วย
ใช่
ไม่รวน
โอ้โห
นะครับพังยากอย่างแน่นอนอันนี้คือขยับอย่างนู้นทีอย่างนี้ที
ครับผม สีเนี่ยเขามาทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยอะข้างหลังก็มีสีนะดูดิ
ข้างหลังก็มีสีแล้วก็มี
นะฮะเนี่ยลำโพงอยู่ตรงนี้
ลำโพงอยู่ตรงนี้
อ่าครับผม
หลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ยลำโพงมันดังขนาดไหนเดี๋ยวผมขอรีวิวให้ดูนะครับ
อ่ะ
เสียงดังนะ
เขาบอกพี่เสียงดังนี่พี่ไปจ่อไมค์หรือเปล่า
ใช่กูจ่อไมค์ แต่ว่าทุกคนครับสีที่ออกมาและลงรายละเอียดมา
โอ้โห เออครับผม
สีดีมากอาจจะดีกว่าสี soft บางตัวด้วยซ้ำไป
ครับผม
นะครับรูปร่างหน้าตาสมจริงมากๆ
เออ
จุดขยับก็เยอะจริงๆนะครับแล้วก็มีเสียงทั้งหมด40เสียงด้วยกัน
เออ ครับใช่ฮะ
โอ้โหสุดยอดมากแล้วซีรีส์เพิ่งจบไป
เออ
เรายังอินอยู่
ใช
ถ้าเกิ่ดซื้อมาเนี่ยณตอนนี้อนาคตข้างหน้าอาจจะราคาแพงขึ้น
อ๋อแน่นอนอ่ะ
และคุณสมบัติตัวนี้40เสียงด้วยกันเครื่องไม่รวนพังยาก
โอ้โห เออใช่
คุ้ม คราวนี้เป็นลูกรักของซุปเปอร์ย่า
ใช่ฮะ
หรืออาจจะเป็นลูกรักของใครหลายๆคนอย่างตัวของอุลตร้าแมนซีโร่
ใช่ครับ โอ้โห
นะครับผมขออนุญาตแกะกล่องนะครับกล่องไม่มีอะไรมากมายก็เหมือนกับอาร์คเมื่อกี้มีแต่ได้ข่าวว่าเสียงตัวนี้รุ่นพี่
อ่ะ ครับ ใช่
เขาอยู่มานาน
เออ
นะครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตแกะกล่องนะครับ ลองดูซิว่ามันจะมีทั้งหมดกี่เสียง
โอ้โห
ปั๊บมาแบบนี้เลยเปิดแบบหน้าต่าง
โอ้โห
หน้าต่างด้านนี้นะครับออกมาแบบนี้ไอ้ เท่ๆ
โอ้โห
จุดขยับเท่ากับอาร์คเมื่อกี้ไม่เชื่อผมเดี๋ยวผมขยับให้ดู
ดูข้อต่อเยอะ 22 จุดอ่ะ
ดูข้อต่อ 22จุดด้วยกัน
เออ
นะครับผมขยับให้ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
เออเออเนี่ย
ไม่รู้ลำหาลำเหวอะไรไม่รู้นี่ ทุกคน
ขยับอืม
ได้หลายจุดมากๆเลย
ตามใจชอบเนี่ยบิดบิดยังไงก็ได้เนี่ยโอ้โห
คุณจะไป action ท่านู้นท่านี้คุณทำได้หมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับ หลายคนบอกพี่ขอดูเสียงหน่อย
อ่ะได้ได้ได้
นะครับสัมผัสเหมือนกับเมื่อกี้เลย
เออ
รูปร่างรูปสีสัมผัสเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเสียงจะมีมากขนาดไหน
อืม โอ้โห
นะครับแกะออกมาครับ
อ่าครับ
กดไปที่ปุ่มด้านหลังปุ่มเนี่ยจะเห็นเด่นชัดมากปุ่มจะอยู่ตรงนี้
อ่ะ มันนูนออกมาชัดเจนนะ
ใกล้ๆกับลำโพง
เออใช่ครับผม
นะครับ กดไป โอ้โหเสียงซีโร่มาเลยฮะ เฮ้ย ปล่อยแสงสู้กับสัตว์ประหลาดด่าสัตว์ประหลาด
อืม
โอ้โห คำพูดเยอะเหลือเกิน โอ้ยมีเสียงตึ้งๆเมื่อกี้ด้วยนะ อันนี้คือผมกดรัวๆอันนี้คือระบบไม่รวนอย่างแน่นอนทนทายากนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้มีมากกว่าเสียงอาร์คเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ด้วย
เออครับผม ครับผม ใช่ อันนี้มัน60เสียงอ่ะ
อาร์คมีแค่40เสียงแต่ว่านี่เพิ่มมา20เสียงแต่ว่าปฐมถัง
เออ ใช่ โอ้โห
ราคาเท่ากันนี่ครับ2ตัวนี้นะครับจากราคาปกตินะครับ 1,690 บาทแพงมากๆ
โอ้โห เออ
แต่ว่าทางคิดแอนขายลดไง
เขาลดอีกอ่ะ
ลดเหลือ 1,150 บาทเอาไปเลย
โอ้โห
นะครับตัวละนะครับต้องจำเลยครับว่าตัวละ 1,150 บาท ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของ soft บ้าง
โอ้โห
ชุด soft ต่างๆนานาเนี่ยผมบอกเลยว่า soft ตัวใหม่ๆ
เออเนี่ยเนี่ย
นะครับแล้วก็อาจจะมีแบบว่าขลังๆบ้างมวลเก่าบ้าง
เออ ใช่ฮะ
แล้วก็จะมีแบบชุดที่หายากอย่างนี้
ใช
สัตว์ประหลาดตัวที่เรายังไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้เรามาสัมผัสให้ดูว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วมันจะคุ้มกันหรือเปล่า
่ ใช่ฮะ อ่าครับผม
นะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวแรกเลยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำนานของจริง
โอ้โห
อย่างอุลตร้าแมนไกอา Supreme Version
อ่าครับผม
ผมขออนุญาตแกะนะครับเพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นรายละเอียด
อ่าใช่
นะครับเพื่อทุกคน
โอ้โห
อันนี้นะครับไกอาซูพีมเวอร์ชั่นตั้งโชว์กับ soft ตัวอื่นได้
ครับผม
นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยเอาจริงนะแทบจะเหมือนกับตัวของหนังจริง
เออใช่ครับ
นะครับรูปร่างสวยงามจริงๆเพราะว่าทาง soft ของบันไดเนี่ยหรือว่าของทางบริษัทเนี่ย
ครับ
สวยมาก
เออใช่
ลงรายละเอียดสีดีอันนี้ผมไม่ได้อวยนะ
ครับผม
และวัสดุหนังเนี่ยก็ดี
อืม
จับแล้วลื่นมือ
เออครับผม
นะครับรายละเอียดทำสีได้ดีมากอันนี้ผมไม่ได้อวยนะ
ครับผม เออฮะ
แล้วก็ขยับแขนแบบนี้
เออขยับแขนได้เหมือนเดิมนะซอฟอ่ะ
ขยับแขนได้เหมือนเดิม soft อันนี้คือมาตรฐานแล้ว
เอ อ ครับผม
นะครับอ่ะขยับลำตัวได้
อ่า
อ่ะอันนี้คือแรงบิดมากสุดแล้วได้ประมาณนี้แต่ว่าหัวขยับไม่ได้เหมือน
อ่า
action figure
เออครับผม
อันนี้เนี่ยออกแนวแบบตั้งโชว์
โอ้โห
รวมกัน
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแล้วกันต่อมาครับ
ครับผม
ก็คือตัวของอุลตร้าแมน รีบูต
เออครับ
นะครับอ่ะแกะเหมือนเดิมครับอันนี้รีบูตนะครับเขาเรียกว่าอาจจะไม่มีซีรีส์ของตัวเองแต่ว่าเขานั้นคอยช่วยเหลืออุลตร้าแมนต่างๆเรื่อยมา
ใช่ฮะ กาแล็กซี่ไฟภาคล่าสุดก็เด่นพอสมควรเลยนะ
เด่นมากๆเลยเจอกับแอบสูตทีทาน
เออ อ่าใช่เทียทาน
แล้วหน้าตาเนี่ยเหมือนอุลตร้าแมน
ใช่
ทำให้เราเนี่ยนึกถึงว่าอดีตอุลตร้าแมนหน้าตาต้องแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนอกเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงๆลวดลายเนี่ยเขาเนี่ยบรรจงแกะลวดลายต่างๆนา
เออ โอ้โห เอายังไง อ่าครับผม
ให้มันมากกว่าอุลตร้าแมน
อ่าใช่
และก็สวยงามกว่าอุลตร้าแมนทั่วไป
โอ้โหครับ
นะครับและชุดนี้หรือว่าตัวนี้ค่อนข้างหายากเพราะว่าโผล่มาน้อยเหลือเกินแต่ว่าราคาเท่ากับตัวนี้
เออ อ่าครับ ใช่ครับผม เออ
นะครับตัวต่อมาครับเห็นใครหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่อยากได้เหลือเกิน
เออ
อุลตร้าแมนซีโร่ผมมีทุกร่างแล้วแต่ว่าร่างนี้ผมไม่มีก็คือเทคเกียร์ซีโร่
ใช่ เออ อ่ะ ใช่ครับ
นะครับอ่ะปั๊บนี่เลยฮะ
โอ้โห ร่างฝึกวิชา
ร่างฝึกวิชาสวมกอดเทคเกียร์แบบนี้และก็โดนยำโดนกระทืบแบบนี้
ครับผม เออ
แข็งแกร่งนะเกาะหนานะ
ครับใช่เออ
ทนมือทนตีนนะ
โอ้โห
อันนี้เนี่ยหลายคนอยากจะได้เหลือเกิน
ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าเฮ้ยพี่ที่จริงอ่ะมันต้องมีเขาตรงนี้สิ
เออ
ทำไมนี่เหมือนหน้ามันทู่ไปเลย
เออ
นี่มาเป็น soft แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับและ soft เนี่ยก็สวยสดงดงามเหลือเกินครับทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆแบบนี้
อือหือ
นะครับสวยสดงดงามมาก
ครับ
ดวงตา
เออทำไมฮะ
เงางามเหลือเกินแล้วก็สีต่างๆนานาเนี่ยลงรายละเอียดดีเหลือเกิน
เออ ใช่ครับ
คุณแจ๊ดมีอะไรบ้างฮะ
ลวดลายของซีโร่ก็ยังไม่ทิ้งนะที่มันโผล่มาช่วงขาอะไรเงี้ยถือว่าเอ้ยดีมากๆเลยเนี่ยขยับมือได้สองข้างเหมือนเดิมเลยโอ้โหหน้าตาเนี่ยมีรอยดวงตาซีโร่นี่เท่มากจุดเด่นเลยนะฮะอันนี้นะฮะโอ้โหถือว่าต้องไปสะสมเลย
โอ้โห ผมบอกเลยว่าชุดนี้หรือว่า3ตัวนี้ราคาแค่250
อืม
บาทเท่านั้น
โอ้โหครับผม
นะครับแล้วก็มีตัวที่หายากตัวในตำนานโคตรสวย
เออ ครับผม ครับ
น่าสนใจน่าจับจอง250 บาทเท่านั้น
ครับ
ต่อมาครับคุณแจนฮะ
เป็นสัตว์ประหลาดกันบ้างเลยอ่ะ
เป็นสัตว์ประหลาดก็อีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากเจ้าตัวแรกเลยบาซันก้า
โอ้โห
นะครับไอตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าโผล่มาในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควร
ก็จุดเริ่มต้นในอุลตร้าแมนอาร์คเลยอะ
โอ้โหตัวนี้นะครับบาซันก้านะผมขออนุญาตแกะนะครับ
บาซันก้าเออ
ให้ดูรายละเอียดแบบชัดๆตัวนี้
เออ
มือใหญ่ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว
อ่า ใช่ครับผมเออ
รอบนึงแต่ว่าตัวนั้นมันตัวใหญ่กว่านั้น
ใช่ฮะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะตัวเล็กกว่าและราคาก็จะตกลงมานิดหน่อย
อันนี้เป็น soft size ปกติ
การขยับเนี่ยขยับได้แค่แขนนะครับหางเนี่ยก็ขยับได้เหมือนกัน
หางอ่ะเฮ้ย เฮ้ยบิดหางได้นี่คือจุดเด่นของสัตว์ประหลาดที่มีหางเลยนะ
soft สัตว์ประหลาดเนี่ยจะมีคุณค่ามากกว่าอุลตร้าแมนเพราะว่าการลงรายละเอียดแม่พิมพ์ที่ต้องทำใหม่ตลอดเวลาเพิ่มหางมา
โอ้โหครับผม เออ จริงฮะ เออ
แล้วก็เพิ่มมือที่เป็นหยาบๆแบบนี้มาหน้าตาที่เปลี่ยนไปผมบอกเลยว่ารายละเอียดครบแบบนี้
ใช่ครับผม เออ
ราคาเดี๋ยวฟังกันต่อมาคือตัวนี้เลยครับเจ้าเอิร์ธการอน
อ่าโอเค ครับผม
ตัวนี้นะครับหุ่นยนต์ประจำหน่วยของอุลตร้าแมนเบรซ่า
อ่าใช่
เคียงคู่กับเบซ่าและต่อสู้กับเบซ่ามานานนับหลายปีเหลือเกิน
โอ้โห
นะครับแล้วก็จุดขยับผมบอกตามตรงเลยว่า มีพอๆกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้
ใช่ครับผม
นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยับได้แขน
อืม ครับผม
บิดไปด้านหลังได้ด้วยเป็นหุ่นยนต์ครับ
โอ้โห อ่าใช่
แขนบิดไปด้านหลังได้
อืม
หางสามารถควงสว่านได้
โอ้โห
หน้าตาก็ดีนะครับเหมาะสมกับเป็นหุ่นยนต์
ครับผม ถามว่าเอ๊ะทำไมอาร์คมันเกี่ยวนะเอิร์ธการอนเพราะว่ามันมีไปโลกของเบซ่าด้วยไง
โอ้โห
ที่ข้ามมิติไปตอนนะหน้าตาเนี่ยไม่ทิ้งนะครับตานี่รายละเอียดครบโอ้โหสุดยอดมากเลยคุณมอส
ครับอ่ะตัวต่อมานะครับก็คือตัวของ King of Mon อ่ะผมขออนุญาตแกะนะครับ
อ่า
เหมือนเดิม
เอาดีดีเอ้ย
ออกมาแบบนี้เลยนะครับเจ้า King of Mon นี่ได้ข่าวเป็น Last Boss ด้วย
โอ้โห
นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัว
ครับผม
มีปีกด้วย
เออใช่
นะครับหางเนี่ยอาจจะขยับไม่ได้เพราะว่ารายละเอียดปีกขึ้นมา
ใช่ครับผม
แขนขยับได้อย่างเดียวผมบอกเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ยิ่งใหญ่และดูอลังการ
เออ ใช่ฮะ
ดูโอ่โถงมากจุดเด่น King of Mon เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
เอออะไรฮะ
นี่ฮะมันจะมีรูปรอยปาก
อ๋อ เออ
มีฟัน
ใช่
เนี่ยตามไหลตามตัวรายละเอียดครบจบที่ในตัวนี้เลยแล้วก็หน้าตาก็จะมีจุดแดงๆอยู่ตรงกลางด้วย
เออหือ อ่าครับผม
ดวงตาสีแดงและมีเขาอยู่บนศีรษะมือเนี่ยก็จะมีกรงเล็บเล็กๆน้อยๆ
โอ้โหเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เลย
อ่ะคุณแจ๊นะชื่นชอบไหมตัวนี้
เราชื่นชอบมากเลยฮะไม่เหมาะสมกับเป็นแบบชื่อ King of Mon จริง
ตัวสุดท้ายครับก็คือตัวของกิวบัก
ๆเออ
ผมบอกเลยว่านี่เป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะพิเศษมาก
ใช่ยังไงฮะ
เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าซอฟตัวนี้เพิ่งผลิตมาใหม่
เออครับผม อ่าใช่
นะครับอาจจะใหม่ล่าสุดด้วยซ้ำไป
โอ้โหครับ
ดูตัวน่ารักน่าชัง
อืม
นะครับแล้วก็การขยับเนี่ยข้างหลัง
ยังไงฮะ
ใครสามารถขยับได้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลย
และข้างหลังเนี่ยคือสามารถคุยมาด้านหลังได้ด้วย
โอ้โห
คุยด้านหลัง
อืมหือ
มาคุยด้านหน้าบ้าง
โอ้โห แหม
ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าไล่เฉดสีมาเป็นสีเขียวขี้ม้า
อ่าฮะ
ดวงตานี่แปลกๆหน่อย
เออ
จุดเด่นของตัวนี้คือดวงตาที่เขานั้นเหมือนดาวกระจาย
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดสังเกตนะ
อ่าใช่
ดวงตาจะเหมือนดาวกระจายแล้วก็มีสีขาวแมะไปอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าอันนี้น่าสนใจมากๆดูน่ารักอ่ะสัตว์ประหลาด3ตัวนี้ที่เรากล่าวมาเอา4ตัวแล้วกันที่เรากล่าวมานะครับคิดแอนขาย
ครับผม ว้า ครับผม
เขาลดลงเหลือ290 บาท
โอ้โหครับผม
ไม่เท่ากับอุลตร้าแมนนะ
เออ
อุลตร้าแมน3ตัวเมื่อกี้250 บาทแต่ว่าเจ้า4ตัวนี้
อ่าครับผม
190 บาท
เออ
ขอฝากด้วยแล้วกัน
ครับผม เออ
มาแล้วนี่คือ minifigure นะครับ
ครับผม
ไปรุยกันมาและอาจจะมีตัวใหม่บ้างเก่าบ้างตำนานบ้างผมบอกเลยว่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเริ่มต้นจากอุลตร้าแมนเบรซ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะเหมือนเดิมนะ
โอ้โห เออ ครับผม ใช่ ใช่ ครับผม
แงะออกมาแงะออกมานี่ครับอุลตร้าแมนเบรซ่า
นี่ ใช่ action minifigure
หลายคนบอกพี่ผมเห็นไอ้ข้างตัวใหญ่ไปแล้วผมอาจจะไม่มีตังค์ซื้อแต่วันนี้มินิลงกว่าเดิมพร้อมกับ
เออ ครับผม โอ้ย
นี่เลยฮะสามารถเปลี่ยนมือได้ด้วยให้ถือกระบองได้ด้วยเพราะว่าไอตัวอุลตร้าแมนเบรซ่าเนี่ยถ้าไปตายมันเหมือนกับปลาหอก
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมในเรื่องใช่ไหมและนี่เขาก็มีหอกแถมมาให้ด้วยทุกคนฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเนี่ยโดยการเอามือออกง่ายๆนี่เลย
ครับ อือหือ อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้วก็เอานี่ใส่ลงไป
ครับผม
โอ้โหใส่ง่ายด้วย
อ่าครับผม
ใส่ง่ายเงี้ยใส่ยังไงเบิ่ง <laughs> นี่ครับการปาของอุลตร้าแมนเบซ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
วิชา
เฮ้ย เฮ้ย
อ้วกแตกหรือเปล่าเนี่ย
เออจุดขยับก็เยอะเหมือนกันนะ
จุดขยับก็เยอะเหมือนกัน
เอ อว่าไม่ได้
และการใส่ประกอบเนี่ยง่าย
โอ้โห
ง่ายมากๆลงรายละเอียดสีแค่ด้านหน้า
สีอ่ะดูรายละเอียดสี แต่รายละเอียดข้างหน้านี่คือสีลายเบซ่ามาเต็ม
ได้ข่าวว่าคุณแจ็คก็มีประชันกับผมเหมือนกัน
นี่ผมนี่ต้องอุลตร้าแมนแซดเลย
ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันแล้วว่ารายละเอียดของแซดเนี่ยจะดีกว่าของเบซ่าไหมเออครับผม
อ่ะลองดูว่านี่เบซ่าเขามีหอกนะ
อืม
ลองดูว่าไส้เขาก็มีอาวุธเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ลองดูสิว่าจะใส่ประกอบง่ายขนาดไหน
ครับผมผมแกะเรียบร้อยแล้วโอ้โห
ครับคุณแจ๊คนะ
สีของอุลตร้าแมนแซดนี่มันสวยงามซะเหลือเกิน
มันสวยจริงนะ
ดูดีๆอ่ะโอ้โห
โอ้โห นี่ฮะ
ถึงก็ต้องร้องซีดกันเลย
ซีรีส์ในเรื่องว่าเท่แล้ว action figure รายละเอียดจัดเต็มแบบนี้แม่งเท่ยิ่งกว่า
เออ ใช่ นี่ขนาด size mini นะยังสวยงามขนาดนี้ดูรายละเอียดสีข้างหน้าลายมาเต็มอ่ะโอ้โหจุดขยับก็เหมือนกับของเบซ่าเลยนะพวกนี้ก็จุดขยับก็จะเหมือนกันนั่นแหละทุกคนนะแล้วก็นี่ผมมีอาวุธเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะเขามีแถมให้ด้วยนี่นี่นี่เห็นไหมเออ
สีฟ้าแล้วมันติดมือด้วย
มานี่เดี๋ยวใส่ให้ดู แต่ว่ายอมรับจริงว่าถอดง่ายใส่ง่ายนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นอันอื่นมันอาจจะใส่ยากนิดหนึ่งนี่
นี่
พอใส่มาอู้เท่เลยนะดูทุกคนดูเออ
คล้ายๆกับเทพโพไซดอน
ครับผม โอ้โห
ยืนเคียงข้างกันสบายเลย ผมว่าถ้าเกิดว่ามีตัวดีอย่างเดียวคงจะแย่เลย
อ่ะยังไงอะ
นะครับผมก็เลยหยิบตัวนี้มาเลยอย่างตัวของอุลตร้าแมนหรือว่าเบเรียล
อะไรอะ โอ้โห
นะครับเบเรียลต้องมาแล้วอ่ะ
สวยสวย
สวยสวย
สวยแม่งสวยว่ะ แม่งดูดีว่ะเนี่ย
ออกมาเป็นตัวแบบนี้เลย
คุณมอสแกะของเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละตั้งแต่เบซ่าละ สู้ผมไม่ได้
ผมอาจจะไม่ละเอียดมาก
ครับผม
แต่ว่าเอาจริงนะเบเรียลรายละเอียดสีซาดเพราะว่าสีดำเนี่ยมันเข้ากับสีแดงอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห ครับผม
แล้วหน้าตาเนี่ยมันดูสวยมันดูมีมิติมันดูเป็นตัวร้าย
ใช่ เดี๋ยวดูดิ
นะครับนี่แขนขาขยับได้ไปตั้งโชว์ได้แล้วนะแต่ว่านี่เพิ่มกีก้าแบทเทิลไรเซอร์มาอีกนะครับเดี๋ยวผมขอลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าใส่กีก้าแบทเทิลไรเซอร์นั้น
อืม เออครับผม อืม
จะเท่ขนาดไหนเอามือออก
โอ้โห แต่เขาสวยจริงๆนะ
สวยสวยมากสวยมากทุกคนนะ
เออ
โอ้ใส่ง่ายมากทุกคน
ครับผม
ผมชอบตอนใส่มากแล้วใส่แบบจบเลยอ่ะ สวยแล้วเท่เลยอ่ะ action เนี้ย
น่าสนใจตัวนี้ลายนี้น่าสนใจมาก
ลายนี้น่าสนใจมากนะครับอาจยืนเท่ๆสักหน่อยนะลูกอ่ะตัวต่อมาคุณแจ๊คนะฮะ
ครับผม โอ้โห ฮะ
ส่งใครเข้าประกวด
นี่ไงมันต้องซีโร่อยู่แล้ว
อ่ะซีโร่มาเลย
คู่ปรับของเบเรียล
โอ้โหแล้วซีโร่นี่อลังการมากเลยนะ มีหลากหลายมากเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูว่า
เดี๋ยวให้ดูเพราะว่าเขามีมือสองข้างเลยนะนี่เรามาดูซีโร่กัน
รายละเอียดฮะ
รายละเอียดจัดเต็มอยู่แล้วสีสันโอ้โหเขาเรียกว่าซีโร่มาลายไหนเนี่ยก็สวยทุกร่าง
ครับ
จุดขยับก็เหมือนเดิมนะฮะก็ตามรอย action minifigure นะฮะหน้าตารายละเอียดมาเต็มนะฮะเขาบอกว่าจุดเด่นก็คือเนี่ยเห็นไหมเขามีลำแสงถ้าเกิดเราจะปล่อยลำแสงก็ต้องเปลี่ยนมือให้มือมันแบน
ครับ ครับ
ตอนสองข้าง
สาวตัวนี้แกะมือแค่ข้างเดียวแต่นี่คือแกะถุงมือสองข้างเลย
ใช่ฮะ
แล้วเพิ่มลำแสงเข้ามา
ใช่ครับผมให้มันแบบอินไงให้มันเหมือนกับปล่อยลำแสงมันมือมันต้องแบบนี้จะมือกำได้ยังไงเรา แล้วเราก็อันเนี้ยคือมันสามารถเหน็บเข้าไปได้เลย นี่ มันสามารถเหน็บเข้าไปเห็นไหม
เนี่ยพอที่ข้อแขนได้เลย
นี่ และนี่ฮะซีโร่ปล่อยแสงฮะโอ้โหคือแบบ action ได้เลยคุณมอส
ครับ
ขนาดผมเนี่ยเล่น action figure ไม่ค่อยเป็นแต่ว่ายังทำซีโร่ได้สวยงามขนาดนี้
อ่ะผมแกะมาแล้ว
ครับผม
นะครับนี่คืออุลตร้าแมนอาร์คดูดีไซน์โคตรเท่
ครับผม ยังไงฮะ
นะครับลวดลายต่างๆนะอาจจะหมองนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของอุลตร้าแมนอาร์คอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับและนี่เพิ่มดาบอาร์คไอซอสมา 1เล่ม
โอ้โห
นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะเลยแกะมือเลยไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเสียเวลา
เล่นเลยโชว์เลย
เดี๋ยวเล่นเลยนะครับอ่ะ
ตัดกันเลย
<laughs> นี่ฮะได้ดาบมาแล้ว
เออ
เฮ้ยรุ่นพี่ฟันกับผมไหม
โอ้โห
นี่
ท้าฟันกันเลยนะฮะ
ท้าไฟท้าฟันกันเลยนะครับและนี่คืออุลตร้าแมนอาร์คเดี๋ยวจอราคารายตัวเลยอ่ะ
โอ้โห อ่ะ
นี่คือ490 บาทซีโร่450 บาท
และสารตัวนี้
3 ตัวนี้499 บาท
ครับผมประมาณนี้แล้วกัน จำได้ไหมเรา
ไม่ได้อ่ะ
อะไรต้องจำได้ดิผมเนี่ยเคยแปลงร่างเกี่ยวกับมินิแปลงร่างนี้อยู่ วันนี้มีมาอีกแล้ว
โอ้โห
นะฮะ
เอาจริงนะอาจจะเล่นดีกว่าไซส์ใหญ่ก็ได้
ครับ
สำหรับคนที่อาจจะงบน้อยหน่อยนะครับนี่เลยตัวนี้อุลตร้าแมนอาร์คอาไรเซอร์
ฮะ ครับผม
แล้วก็อาร์คไอซอสมีอาวุธมาด้วยแบบมินิรอบกล่องเป็นแบบนี้
ครับ โอ้โห ครับผม
แบบนี้แบบนี้นะครับอ่ะ
ครับ เรื่องการแกะกล่องเนี่ยคุณว่าน่าจะชำนาญอุ้ยเขามีห่อมาด้วย
ใช่ครับผมไม่ชอบแกะโอ้โห นี่ฮะแล้วห่อแบบละเอียดมากอ่ะ
ครับ
นี่ทุกคนฮะ
อ่า เออ
อ่ะอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมแบบคางหมูธรรมดานะ
มันบิดได้ไหม
มันบิดได้โอ้โห
โอ้โห มันบิดได้ด้วยอ่ะ
ทุกคนครับรู้สึกว่าจะบิดได้อย่างเดียวนะ <laughs> แต่ว่า
บิดได้อย่างนี้ เฮ้ยมันลื่นนะ
สัมผัสการบิด
มันลื่นเลยไหม
คล้ายๆกับเราเล่นลูกบิดราคาแพง
เอาจริงเหรอเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย texture ได้อยู่อ่ะ
มันเด้งเข้ามือนะทุกคนนะ
เฮ้ยมันได้ว่ะ
มันเด้งเข้ามือด้วย
มันแก๊บๆอ่ะ
มันไม่ใช่แบบบิดแบบโง่ๆนะ บิดแล้วลื่น
feel คือดีมากอ่ะ
ตั้งโชว์ไว้ มี soft อุลตร้าแมนอาร์คที่ไปแล้วอุลตร้าแมนอาร์คแล้วก็
ครับผม
size mini ไปตั้งโชว์แบบนี้
ใช่ แล้วอันเก่าที่เคยรีวิวด้วยเดี๋ยวผมจะมาดูอันนี้ไป
อ่ะต่อมา
อาร์ไอซอสไป เอาแปะตัวเองด้วย
โอ้โห นี่ฮะ ดาบอาร์คไอซอส
ครับ
นี่ฮะ ทุกคนฮะอันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีลูกเล่นอะไร
และตรงนี้มันมีกดได้ไหมหรือว่าไม่ได้อ๋อก็ไม่ได้อุ้ยอ๋อคือเน้นสีอย่างเดียว
ไม่ได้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  เน้นสีสันที่ดูสวยงามอ่ะทุกคนดูเต็มๆฮะ
โอ้โหอ่ะ มันไม่ได้สั้นเลยนะ
ยาวนะ
ยาว18เซนน่ะ
ยาวกว่า soft อีกอ่ะ
อืมใช่
เมื่อกี้ soft ผมจับได้แต่อันนี้ผมจับไม่ได้แล้ว
เออ ใช่ใช่เขาบอกยาวประมาณ18เซนติเมตร
ยาวมาก และนี่ที่เป็นร่างอาร์คซึ่งราคาเจ้า2อย่างนี้
อืม เออครับผม
ราคาเท่ากันด้วยจากราคาปกติ490
โอ้
บาทแต่ว่าคิดแอนขายลดเหลือ290 บาทลดไปเลย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาโชว์กับรุ่นเก่าๆดินี่ฮะดูฮะเอออันนี้ก็พวกมินิที่เราเคยแบบรีวิวไว้นะ
เคยรีวิวไปหาดูได้หรือไปหาจับจองได้นะครับ
ใช่จุดเด่นก็คือรายละเอียดมันสวยงามทุกอันเลยนะอ่ะเนี่ยอันนี้ของอาร์คเนี่ยนะรีวิว
ครับ ไปตั้งในตู้โชว์ได้นะ
นั่นเนี่ยขนาดแว่นเนี่ยยังสวยเลย เห็นไหมสวยหมดนะฮะ
ไปตั้งในตู้โชว์ได้
ถ้าเกิดใครเก็บอันนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมสองอันนี้ก็ให้ครบๆแล้วกัน
ใช่ครับบางคนบอกให้เก็บที่แปลงร่างมันใหญ่เกินไปมันเทอะทะเกินไป
นะฮะ เออ ครับ
สนใจมินิไหม
อืมใช่เออนะฮะอ่ะ
ครับอ่ะตามนี้นะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคุณแจนฮะ
ยังไงฮะ
ที่เรานำมารีวิวให้ดูแบบคร่าวๆต้องย้ำเลยนะครับว่าคร่าวๆให้ดูแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสินค้าของคิดแอนขายนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ฮะ ครับผม
คิดแอนขายซื้อได้ที่ไหนบ้างต้องบอกกันเลยว่าคิดแอนขายนั้นมีทั้งเว็บไซต์คิดแอนขาย LINE Shopping ของเขาก็มี TikTok Shop นะครับแล้วก็
ได้ ครับผม โอ้โหครับผม โอ้มีด้วย
Shopee Lazada นะครับแล้วก็หนอกๆหรือหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์เซ็นทรัลโรบินสันแล้วก็สยามทาคาชิมายะ
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าช่องทางการจัดจำหน่ายเยอะเหลือเกิน
ก็ได้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วอ่ะ
ขอบคุณทั้งหมดแล้วนะครับใครบอกว่าพี่หาซื้อที่ไหนผมหาซื้อไม่ได้
อืม เออ
บ้านอยู่ไกล
อืม
ไม่มีอินเทอร์เน็ตผมบอกเลยว่ามีแน่นอน
อืม อืมใช่
ที่ข้างนอกก็มีนะครับตามห้างสรรพสินค้าเอาจริงนะมีหมดเลย
อืม ใช่ครับผม
นะครับอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับ
ใครสนใจเนี่ยก็คุณหมอบอกช่องทางไปเรียบร้อยแล้วไปหาสั่งซื้อก็ได้แล้วเกิดทุกคนเนี่ยชอบคลิปเรารีวิวแบบนี้
ครับ
ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆนะ
ครับ
เราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวสนุกๆให้ได้รับชมกันเพราะหลายคนก็บอกโอ้พี่รีวิวสนุกมากอะไรเงี้ย
ครับ ใช่เปล่า
แล้ว ใช่ฮะ เราพยายามที่สุดแล้วจริงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วมันเข้าใจเปล่า
ครับ
วันนี้ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคนนะ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ฮิฮิ แหมของเขาดี
เราเลีย
เรีย